กับผมนายพงศักดิ์ ตั้งวานิชกพงษ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น มีความยินดี ที่วันนี้ได้มาร่วมในพิธีเปิดโครงการพัฒนารูปแบบการบริการที่สมบูรณ์ เพื่อการดูแลผู้ป่วยภาวะปากแหว่งเพดานโหว่และความพิการแต่กำเนิดของศีรษะและใบหน้าในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นครั้งที่ 2 ประจำปี 2557 ซึ่งเป็นโครงการต่อเนื่องจากปีที่แล้ว ซึ่งทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นก็ได้ให้การสนับสนุนด้านงบประมาณกับโครงการนี้ต่อเนื่องมา 2 ปีติดต่อกัน เนื่องจากเห็นว่าความสำคัญการดูแลด้านสุขภาพ และการให้สนับสนุนด้านการดูแลสุขภาพแก่โรงพยาบาลต่างๆ มาโดยดีโดยตลอด และผมมีความรู้สึกชื่นชมยินดีกับกลุ่มผู้ป่วยปากแหว่งเพดานโหว่ที่มีกลุ่มผู้ดูแลที่มีความเชี่ยวชาญมาร่วมดูแลร่วมสร้างรอยยิ้มให้กับผู้ป่วยกลุ่มนี้ และร่วมพัฒนาระบบการดูแลให้มีการรักษาอย่างมีประสิทธิภาพและมีความยั่งยืน ผมเห็นว่าการทำงานเพื่อผู้ป่วยเพื่อให้เกิดการดูแลที่เป็นระบบ มีการติดตามต่อเนื่อง เกิดความเข้มแข็งและยั่งยืน ผมประทับใจและภูมิใจมากที่เห็นความร่วมมือร่วมใจที่ไหลมารวมกันณที่แห่งนี้ เห็นความเข้มแข็งที่เครือข่ายในจังหวัดขอนแก่นทุกระดับของหน่วยงานได้ร่วมมือโยงใยจนเกิดสายใยแห่งความร่วมมือตั้งแต่ระดับจังหวัดจนถึงระดับตำบลจนถึงอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรืออสม ซึ่งผมมีความมั่นใจว่าหากมีเครือข่ายที่เข้มแข็งอย่างนี้ โครงการนี้จะประสบผลสำเร็จอย่างแน่นอน และจะสามารถเป็นต้นแบบในการรักษาให้กับกลุ่มโรคอื่นๆต่อไปได้ด้วยครับ ขอขอบคุณครับ
ผมรู้สึกเป็นเกียรติและก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นท่านกำธรถาวรสถิตนะครับได้มอบให้ผม มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการพัฒนารูปแบบ การบริการที่สมบูรณ์แบบเพื่อการดูแลผู้ป่วย ภาวะปากแหว่งเพดานโหว่ และความพิการแต่กำเนิดของศีรษะและใบหน้า ในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น ซึ่งเป็นโครงการต่อเนื่องจากปีที่ผ่านมา ผมเองเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งกับโครงการลักษณะนี้ เนื่องจากเป็นการวางรากฐานของรูปแบบการดูแลสุขภาพของผู้ป่วยปากแหว่งเพดานโหว่ที่สมบูรณ์แบบ ที่ครอบคลุม ทั้งในด้านสุขภาพด้านการศึกษาด้านอาชีพความเป็นอยู่ ด้านสังคมและด้านการสร้างพลังอำนาจโดยทีมสหวิทยาการของศูนย์ การดูแล ร่วมกับสถานพยาบาลเครือข่าย และทีมการดูแลสุขภาพในทุกระดับ ที่เชื่อมโยงกับระบบการบริหารสาธารณสุข ทำให้เกิดการมีส่วนร่วมของผู้ป่วย ครอบครัว ทีมสุขภาพระดับชุมชนทุกภาคส่วน ที่จะสร้างเครือข่ายที่เข้มแข็ง ในการดูแลรักษาผู้ป่วยกลุ่มนี้ และจะกลายเป็นต้นแบบที่ดีให้กับจังหวัดอื่นๆ ของเขต 7 ขอนแก่น รวมถึงจังหวัดอื่นๆ ในประเทศไทยด้วย และบัดนี้ได้เวลาอันเหมาะสมแล้ว ผมขอเปิดการประชุมณบัดนี้ครับ ขอบคุณครับ นี่นะครับในครั้งนี้ครับ